Good morning and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, let's get ready to hear from the Holy Spirit through the Word of God.
ให้เราเตรียมหูของเราให้พร้อมที่เราจะฟังสิ่งที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้า ซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เองมีบางอย่างที่อยากจะบอกกับเราในวันนี้
You know, as Christians, whenever we face discouragement in our lives,
ในฐานะของคริสเตียนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มรู้สึกท้อใจในชีวิต
our source of encouragement must be the Word of God.
แหล่งแห่งกำลังใจของเรานั้นจะต้องเป็นถ้อยคำของพระเจ้า
Yes, it's good to have people around us who encourage us.
ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วที่เราจะให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยคอยหนุนใจเราให้กำลังใจ เรา
But the greatest source is the Word of God.
แต่ว่าแหล่งแห่งกำลังใจที่ดีที่สุดเลยก็คือถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, did you know that when you get into the Word of God,
เพราะเมื่อคุณเองได้มีโอกาสที่จะอ่านหรือว่าแช่ความคิดของคุณไว้ในถ้อยคำ
and allow your heart to be touched by the Word of God,
แล้วอนุญาตให้ใจของคุณได้รับผลกระทบจากถ้อยคำของ พระเจ้า
you find courage in the midst of discouragement.
คุณก็จะพบทั้งกำลังใจความกล้าหาญต่อให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันเหมือนกับกำลังจะหมดกำลังใจแล้ว
And so whenever you face challenges in life,
แล้วทุกครั้งที่คุณเจอกับปัญหาในชีวิต
you know, don't just run to a human being.
อย่าวิ่งไปหามนุษย์ก่อนเลย
And, and I'm not saying we should not.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าเราจะขอความช่วยเหลือหรือว่าปรึกษากับมนุษย์ด้วยกัน ได้
But what I'm saying is the first thing we run to must be the Word of God.
เพียงแต่ว่าสิ่งแรกที่อยากจะให้เราคิดถึงหรือว่าเข้าไปหาก่อนเลยก็คือถ้อยคำของพระเจ้า
Once you understand that God's Word is the greatest source of encouragement,
เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นน่ะจะเป็นแหล่งแห่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก
then you connect yourself to something that's always ready and available.
และถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็กำลังเอาชีวิตของคุณเชื่อมต่อกับสิ่งที่พร้อมสำหรับคุณเสมอ
You know, people may not always be available to encourage you.
ผู้คนเขาอาจจะไม่ได้พร้อมไม่ไม่อาจจะแบบว่างตลอดเวลาที่จะคอยให้กำลังใจ คุณ
But God's Word is always there at your reach.
แต่ว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยก็อยู่เคียงข้างคุณเสมอ
You know, it, you can have the Word of God in your pocket.
คุณสามารถที่จะพกถ้อยคำของพระเจ้าติดตัวไปใส่ในกระเป๋าของคุณก็ได้
So I can say you have pocket full of encouragement.
แล้วคุณเองก็มีกำลังใจอย่างมหาศาลที่อยู่ในกระเป๋าของคุณ
And you know, when you study the Word of God
เมื่อคุณเนี่ยศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า
and you find that you see the acts, powerful acts of God for His people,
แล้วคุณก็ได้เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงทำการงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อจะช่วยเหลือผู้คนของ พระองค์
you know, those are not written down just for a nice story,
สิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้บันทึกลงมาเพื่อจะให้เป็นเรื่องราวที่ดูดี เท่านั้น
but to really reveal God's heart to us.
แต่ต้องการจะเปิดเผยให้เราเห็นถึงหัวใจที่แท้จริงของ พระเจ้า
So when, when you see deliverance, protection,
เมื่อคุณเห็นทั้งการปกป้อง การช่วยเหลือต่างๆการจัดเตรียมอย่างเหนือธรรมชาติ
supernatural provision. All these things are concrete revelation of who God is.
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการเปิดเผยความจริงอย่างมั่นคงให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงเป็นใคร
You know, think about this, right?
อยากจะให้เราลองคิดแบบนี้ดู
Um,
ว่า
you see all these powerful acts of God,
คุณก็ได้เห็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ที่มหัศจรรย์ของ พระเจ้า
you know, but you believe that He doesn't do that anymore.
แต่คุณอาจจะเชื่อว่าพระองค์ไม่ได้ทำการอัศจรรย์ใดๆอีกแล้วในทุก วันนี้
You know, that would really be a great misunderstanding of who God is.
การคิดแบบนั้นเนี่ยมันคือการเข้าใจผิดพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ เลย
His word is given to reveal His actions.
พระเจ้าเนี่ยให้ถ้อยคำของพระองค์เพื่อจะเปิดเผยให้เห็นถึงการกระทำของพระองค์และความยิ่งใหญ่ของ พระองค์
And His actions reveal His will, His heart to us.
แล้วการกระทำของพระองค์ก็เป็นการเปิดเผยให้เราได้รู้ว่าหัวใจของพระองค์หรือว่าความประสงค์ที่พระองค์ทรงมีกับชีวิตของเรานั้นเป็นยังไง
So let's, let's look at one deliverance we see in the Bible.
และอยากจะให้เรามาดูดูการช่วยเหลืออย่างหนึ่งที่พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้
Right, this happens right after um, Israel comes out of Egypt.
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลได้เดินทางออกมาจากอียิปต์
And now they're in front of a, in front of the sea.
แล้วตอนนี้เขาก็มายืนอยู่ต่อหน้าทะเล
And Pharaoh changes his mind and, and chases after, after Israel.
แล้วฟาโรห์เองก็เปลี่ยนใจให้สั่งให้กองทัพเนี่ยคือวิ่งตามอิสราเอลมา
And bring them back into slavery.
เพื่อที่จะมาจับพวกเขากลับไปเป็นทาสในอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง
All right, let's see what happens.
และให้เรามาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
Uh, Exodus fourteen sixteen.
ในอพยพบทที่สิบสี่ข้อสิบหก
At Exodus fourteen sixteen.
อพยพบทที่สิบสี่ข้อสิบหก
But lift up your rod and stretch out your hand over the sea and divide it. And the children of Israel shall go on dry land through the midst of the sea.
ฝ่ายเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าและยื่นมือของเจ้าออกไปเหนือทะเลทำให้ทะเลนั้นแยกออกเพื่อคนอิสราเอลจะได้เดินบนดินแห้งกลางทะเลแล้วข้ามไปได้
You know, this is one of the most famous incidents in the Bible.
นี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในพระคัมภีร์ที่เรียกว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักดี
I mean, it's something that Israel had never seen before.
เป็นสิ่งที่อิสราเอลก็ไม่เคยเห็นเกิดขึ้นมา ก่อนเลย
Now, we can say the world at that time had never seen anything like this.
เราสามารถพูดแบบนี้ก็ได้ว่าตอนนั้นคนในโลกเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาก่อน เลย
And so nobody even expected the sea to part into two.
เพราะคงไม่มีใครที่จะมาคาดหวังว่าจะเห็นทะเลเนี่ยแหวกออกเป็นสองส่วนหรอกนะ
You know, how do you expect something <laughs> you have never seen before?
เราจะคาดหวังในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเกิดขึ้นมาก่อนได้ยังไง
You know, but God is God.
แต่พระเจ้าก็คือพระเจ้า ไง
You know, He's big, all things are possible for Him.
พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่และก็ทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับพระองค์ เสมอ
And this also shows that He's willing to do anything to deliver His people.
แล้วตรงนี้ก็เป็นการเปิดเผยให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยทรงเต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้คนของพระองค์ตลอด เวลา
You know, but He did ask for uh, Moses' cooperation and the cooperation of the Israelites.
แต่พระองค์เองก็ต้องการความร่วมมือจากโมเสสแล้วก็คนอิสราเอล
How so?
ยังไงล่ะครับ
Well, he told, uh, God told Moses,
พระเจ้าเองก็ได้บอกกับโมเสส ว่า
uh, lift up your rod and stretch out your hand.
จงยกไม้เท้าของเจ้าขึ้นแล้วก็ยื่นมือของเจ้าออกไปเหนือทะเล
Now, why was that necessary? God could have done that without Moses doing any of those things.
แล้วตรงนี้มันสำคัญยังไงทั้งๆที่พระเจ้าเองยิ่งใหญ่พอที่พระองค์จะทำเองได้โดยไม่จำเป็นต้องขอให้โมเสสเนี่ยร่วมมือกับพระองค์ก็ได้
You know, it is always true, and we see this in the Bible,
และมันก็เป็นความจริงเสมอซึ่งเราก็ได้เห็นสิ่งนี้จากในพระคัมภีร์
right? For God to do great things in our lives,
ว่าการที่พระเจ้าเองจะทำสิ่งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานั้น
obviously He has the power to do it,
คือแน่นอนอยู่แล้วว่าพระเจ้ามีพลังที่จะทำได้
but He also needs our faith. He also needs our cooperation.
แต่พระเจ้าเองก็ยังต้องการความเชื่อและก็การให้ความร่วมมือจากเรา
So He tells Moses to do something.
พระเจ้าจึงสั่งให้โมเสสทำอะไรบางอย่าง
You know, of course, Moses lifting up the rod and, and stretching out his hand over the sea is not gonna do anything without the power of God.
คือถ้าไม่มีฤทธิเดชของพระเจ้าหรือว่าไม่ใช่เป็นเพราะพระเจ้าสั่งให้โมเสสทำแบบนี้แล้วอยู่ๆโมเสสไปทำเองโดยการยกไม้เท้าขึ้นหรือว่ายื่นมือออกไปเหนือทะเลเนี่ยมันก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ว่าจะไปแหวกทะเลได้
But what makes it important is that he obeys God. He obey, he, he cooperates with God's instruction.
แต่สิ่งที่โมเสสทำไปแล้วเห็นผลหรือว่าการอัศจรรย์เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าโมเสสได้ทำตามคำสั่งที่พระเจ้าบอก
Now that's an evidence of faith.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานของความเชื่อที่แสดงออกมา
Right? So as he does, obviously God, God divides the sea.
แล้วในขณะที่โมเสสทำตามพระเจ้าจึงได้แหวกทะเลออกได้
And an interesting detail is that the children of Israel walks on dry ground.
แล้วน่าสนใจมากเลยตรงนี้บอกว่าคนอิสราเอลนั้นก็ได้เดินบนดิน แห้ง
I mean, how did the bed of the sea, the ground, dry up so quickly?
อ้าวแล้วทำไมดินที่อยู่ใต้ทะเลหรือกลางทะเลตรงนั้นเนี่ยมันถึงแห้งเร็วจังเลย ล่ะ
Now, that's another miracle that we don't think about.
ตรงนี้ก็เป็นการอัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดถึง
So what we see here
สิ่งที่เราเห็นจากในข้อนี้
is that it is God's amazing deliverance.
นี่แหละคือการช่วยเหลือของพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
Now the question, all right, so what's so great about this story?
เอาแล้วเรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันดีตรงไหนหรอ
Well, like I said, it shows God's heart. It shows God's character.
ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเรื่องราวตรงนี้มันเป็นการเปิดเผยให้เราเห็นหัวใจพระเจ้าแล้วก็ให้เราได้รู้จักว่าพระเจ้าจริงๆพระองค์มีนิสัยมีจุดประสงค์ยังไงบ้าง
Now, in our lives, we may never need God to part a sea.
ในชีวิตของเราเราอาจจะไม่ได้ต้องการให้พระเจ้ามาแหวกทะเลออก
But we would be in positions where God would have to deliver us in a powerful way.
แต่เราเองก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเราจากเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่แบบว่าช่วยให้เราหลุดออกมาให้ ได้
So, so the question is, can we have faith for it? Can we expect it?
ความคำถามก็คือว่าเราสามารถที่จะเชื่อหรือว่าคาดหวังที่เราจะเห็นแบบนั้นได้ไหม
And how can we expect something that we know is not God's will?
แล้วเราจะคาดหวังในสิ่งที่ เราไม่รู้ว่าน้ำพระทัยพระเจ้าหรือเปล่า
You see, this is where we get encouragement from the scriptures.
นี่แหละเมื่อเราอ่านจากในพระคัมภีร์จึงทำให้เรารู้ว่าน้ำพระทัยพระเจ้าคืออะไร แล้วก็เห็นว่าเออพระเจ้าเนี่ยสามารถจะทำแบบนี้ ได้
You know, I don't know if it is God's will to always part the sea.
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอไหมที่พระองค์จะแหวกทะเลให้เราทุกครั้ง อ่ะ
But what I do know is this,
แต่สิ่งที่ผมรู้ตรงนี้ก็ คือ
that it is always God's will to deliver His people.
เป็นหัวใจของพระเจ้าทุกครั้งที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน
You see, when I read stories like this, it, I get encouraged.
เมื่อ เมื่อผมอ่านเรื่องราวแบบนี้มันก็ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นไง
Because I need deliverance in many situations in my life.
เพราะว่าในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตผมเองก็ต้องการให้พระเจ้าเนี่ยมาช่วยเหลือผมทำให้ผมที่จะแบบข้ามผ่านสถานการณ์นั้น ไปได้
And so instead of always running to man,
แทนที่จะวิ่งไปขอความช่วยเหลือ จากมนุษย์ทุก
you know, I can go to the scriptures.
ครั้ง ผมก็มาอ่านในพระคัมภีร์แบบ นี้
I can get encouraged by these deliverance stories.
และผมเองก็รู้สึกได้รับกำลังใจจากเรื่องราวของการช่วยเหลือของ พระเจ้า
And I can expect by faith this kind of deliverance in my life too.
ก็ทำให้ผมสามารถที่จะคาดหวังด้วยความเชื่อว่าผมเองจะได้เห็นความช่วยเหลือของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตแบบนี้ได้
First of all, because,
ก่อนอื่นเลยก็เป็นเพราะว่า
right, He's the same God.
พระเจ้ายังเป็นพระเจ้าองค์เดียวกัน
The God who did this
เป็นพระเจ้าที่เคยทำการอัศจรรย์แบบ นี้
is my God.
เป็นพระเจ้าของผม นะ
And not only my God, He's now my Heavenly Father.
และไม่ได้เป็นแค่พระเจ้าของผมเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยพระองค์ยังมีฐานะเป็นพ่อของผมด้วย
Another thing is His power has not decreased.
แล้วฤทธิเดชของพระองค์เองเนี่ยก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงเลย
He is the same powerful God.
พระองค์ยังเป็นพระเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพ อยู่
And so as I read this, my expectations go up, you know, my faith go up.
เมื่อผมอ่านแบบนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าทั้งความคาดหวังและความเชื่อของผมมันก็เหมือนกล้าทำงานมาก ขึ้น
And very soon I am looking forward to seeing deliverance in my own life.
และอีกไม่นานผมเองก็เชื่อมั่นว่าผมจะได้เห็นการช่วยกู้ให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ไม่ดีในชีวิต
You know, so brothers and sisters, what I'm trying to say here is this.
พี่น้องทุกคนครับสิ่งที่ผมพยายามอยากจะสื่อตรงนี้ก็คือ
We have a great source of encouragement in our lives.
เรามีแหล่งแห่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของ เรา
And it's in the pages of the scriptures.
แล้วก็อยู่ในหน้าต่างๆของพระคัมภี ร์นี่แหละ
You know, go to the Word of God.
ให้เราอ่านถ้อยคำของพระเจ้า
See the acts of God. See the power of God displayed.
เพื่อเราจะได้เห็นถึงการกระทำของพระเจ้าฤทธิเดชของพระเจ้าที่พระเจ้าสำแดงออกมา
And always remember that this is written down for your comfort, for your encouragement.
และอย่าลืมเลยว่าสิ่งต่างๆที่พระคัมภีร์บันทึกเอาไว้เนี่ยเพื่อจะเป็นการสอนเราเป็นการให้กำลังใจเราเป็นการส่งเสริมให้เรามีความกล้า หาญ
So that when you are in need of deliverance,
เพราะเมื่อคุณเองต้องการความช่วยเหลือใดๆคุณจะได้รู้อย่างมั่นใจเลยว่าเป็นหัวใจของพระเจ้าที่ต้องการจะช่วย
you know that it is God's will.
คุณ
And you know that God has the power to deliver you.
แล้วคุณเองก็รู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิเดชที่จะช่วยให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากเรื่องนี้ได้
So we can say like this, right?
เราพูดแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ
If we live in continual discouragement,
ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่ในการที่แบบท้อใจตลอดเวลา เลยอะ
it's because we're not in the Word of God.
แสดงว่าเราเองเนี่ยไม่ได้ คิดถึงถ้อยคำของพระเจ้าไง
We're not in the Word of God.
เราไม่ได้แบบมีความคิดที่อยู่ในถ้อยคำของพระเจ้า เลย
And please don't feel condemned when I say that.
แต่เมื่อผมพูดแบบนี้อย่าเพิ่งคิดว่าผมกำลังต่อว่านะครับ
You know, I'm showing you the way.
ผมกำลังเปิดเผยวิธีให้คุณเนี่ยที่จะแบบหลุดพ้นออกมาจาก สิ่งนั้น
All right, so you can find encouragement in the scriptures.
เพื่อคุณเองก็จะได้พบกับกำลังใจอย่างเหนือธรรมชาติจากในพระ คัมภีร์
See, that's why I say reading the scriptures is so practical.
การอ่านพระคัมภีร์จึงเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับเราทุกๆวันเลย
We don't read to make ourselves look religious.
เราไม่ได้อ่านเพื่ออยากจะแบบว่าเออฉันรู้ว่าพระคัมภีร์เขียนอะไรหรือว่าเป็นคนที่เคร่ง ศาสนา
No, we read this because the Word of God reveals God and it impacts how we live our life.
แต่ว่าเราอ่านพระคัมภีร์เป็นเพราะเราเชื่อว่าในพระคัมภีร์มีถ้อยคำของพระเจ้าและถ้อยคำเนี่ยสามารถที่จะเป็นกำลังใจให้กับเราได้
So whenever you feel discouraged,
ทุกครั้งที่คุณเริ่มรู้สึกหมดกำลัง ใจ
in fact, even when you don't feel discouraged,
หรือว่าถึงต่อให้คุณจะไม่ได้รู้สึกท้อใจก็ตามเถอะ
stay in the Word of God.
ก็อยากจะให้ความคิดของคุณเนี่ยอยู่ในถ้อยคำไว้เสมอ
Remind yourself of the stories of God's deliverance.
คอยเตือนตัวเองเกี่ยวกับเรื่องราวการช่วยเหลือช่วยกู้ของพระเจ้าเสมอ
And then expect to see such kind of deli- such kinds of deliverance in your own life.
และให้คุณคาดหวังเลยว่าในชีวิตของคุณคุณก็จะเห็นการช่วยเหลืออย่างเหนือธรรมชาติแบบนี้เหมือนกัน
You know, when you believe God,
เพราะเมื่อคุณเชื่อ พระเจ้า
you will always have a testimony to tell.
คุณก็จะมีคำพยานที่จะแบ่งปันหรือว่าเล่าให้คนอื่นฟังอยู่เสมอ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, we thank you
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณ พระองค์
that your power can deliver us from any situation.
ที่ฤทธิเดชของพระองค์สามารถจะช่วยเหลือเราให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ไม่ดีทั้งหมดได้
Today we believe that and we expect that.
วันนี้เราเชื่อแบบนั้นและเราก็คาดหวังที่จะเห็นแบบนั้นด้วย
And we thank you for this new day,
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่นี้
for your love, for your peace.
สำหรับความรักและสันติสุขของพระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. Have a good day.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนเลย